การคำนวณเนี่ยตัว stress เนี่ยนะครับมันต้องเป็นเอ่อ mechanical stress คำว่า thermal stress เนี่ยก็คือเป็นความร้อนเนี่ยมันทำให้เกิด stress เกิดขึ้นในในวัตถุ ซึ่ง stress นั้นนะก็เป็น mechanical stress ก็คือเราก็จะต้องย้ายสมการนะครับให้มันเหลือ F ตัวเดียวจำได้ไหมครับ ทางด้านซ้ายมันจะมี K คูณกับ U นะครับ matrix คูณกับ U แล้วก็เท่ากับ F บวกกับ thermal effect เราก็ย้าย thermal effect ไปลบ เราก็เรียกไอตัว K element มาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ U element มาแล้วเราก็ dot กันก่อน เอา F เนี่ย dot กันก่อนใช่ไหมครับ K กับ U เนี่ย dot กันก่อนใช่ไหมครับ พอ dot กันแล้วเสร็จปุ๊บเราเอา thermal effect มาลบนะครับ ใช้ไอตัวลบเท่ากับตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะได้ไม่ต้องเขียนซ้ำว่าเป็น เอฟ เจ ลบ ที อี ไม่ต้อง เราใช้ลบเท่ากับ ก็คือเอาตัวเดิมมาตั้งแล้วก็ลบ แล้วก็เก็บค่าไว้ที่เดิม แล้วเราก็คำนวณ stress เหมือนเดิมนะครับ ทางด้านซ้ายใช้สูตรที่ติดลบนะครับ ทางด้านขวาใช้สูตรที่เป็นบวก ตรงนี้ก็จะเป็นเป็น mechanical stress ที่เกิดขึ้น ก็คือพูดง่ายว่าพออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะมันมีสิทธิ์ที่จะเกิด mechanical stress แล้วมันจะทำให้วัตถุเนี่ยเสียหายได้ ถัดมาก็เหมือนเดิมครับ ทีนี้ก็ print element อะไรอ่า print element solution ก็มีอะไรมีแรง แรงก็เป็นเชิงกลหมดนะครับ แล้วก็ stress ก็เป็นเป็นความเค้นเชิงกล ทีนี้เรามาดูข้อมูลนำเข้าและผลลัพธ์กันต่อเลยนะครับอ่าวันนี้ข้อมูลนำเข้าอันแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราใช้ความยาวต่างๆเนี่ยตามที่โจทย์กำหนดมานะครับ ก็คือทั้งหมดเป็นไงครับ ยาว สองร้อยห้าสิบ กับ สามร้อย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสุดท้ายมันอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือท่อนแรกเนี่ยมันยาว สองร้อยห้าสิบ อีกท่อนหนึ่งยาว สามร้อย นะครับ เราก็บวกระยะดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ node ที่ สี่ อยู่ที่ สี่ร้อย มิลนะครับ แล้วก็ node ที่ ห้า อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ตรงนี้เป็นไงครับ ไม่มีแรงไม่มีอะไรกระทำเลย มีกำแพงหัวท้ายแล้วก็แรงไม่มีอะไรกระทำจะเห็นว่า ซี สาม เป็นศูนย์ทุกตัว แล้ว load อยู่ที่ไหนครับ load จะมาอยู่ที่ข้อมูลนำเข้าของ element นะครับ ก็คือตรงนี้เป็น thermal load จะเห็นว่าตัวที่เพิ่มมาก็คือ alpha กับ delta T เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ก็จะมีอะไรครับ มีมี สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ ห้าสิบ ตรงนี้เออผมผมไม่ได้ใส่เป็น สิบกำลังลบหกอะไรไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวหนังสือมันเยอะนะครับ แต่เห็นตรงนี้รู้กันนะครับว่าผมผม drop ไอตัว สิบกำลังลบหกเอาไว้นะครับ ยี่สิบจุดเก้า อะไรเนี่ยก็เหมือนกันก็ drop สิบกำลังลบหกเอาไว้ แล้วตัว load จริงๆ ก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิไป ห้าสิบ เคลวิน แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงอ่าผลลัพธ์ก็จะดูตัวแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าไอตัว displacement อะไรเนี่ยก็เป็นศูนย์แล้วก็คุณจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยนะครับก็เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกศูนย์ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าข้างล่างเนี่ยมันเบ่ง ข้างล่างเนี่ยมันเบ่งนะครับทำให้ไอตัวรอยต่อเนี่ยมันกระเถิบขึ้นข้างบน แล้วเบ่งแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเนื่องจาก node สองกับ node สี่เนี่ยมันอยู่กึ่งกลางอ่ะนะครับกึ่งกลางของไอเขาเรียกอะไรครึ่งหนึ่งของความยาวเพราะฉะนั้นไอตัว displacement ก็จะต้องเป็นครึ่งหนึ่งของไอเนี่ยหนึ่งศูนย์หกอ่ะนะครับก็จะกลายเป็นศูนย์ห้าสามนะครับแล้วแรงที่เกิดขึ้นจากการเบ่งเป็นไงครับ ตอนนี้จะเห็นว่าไอแรงที่ node node เขาเรียกอะไรไอทางด้านด้านปลายสุดอะติดลบก็คือมันกดนะครับทางด้านไอตัวตอนจุดเริ่มต้นก็คือด้านบนเนี่ยก็ก็เป็นบวกก็เป็นกดเห็นไหมครับ แล้วก็มาดูความเค้นนะครับ ความเค้นก็เป็นไงครับ ก็จะเป็นท่อนล่างท่อนล่างน้อยหน่อยเหตุผลท่อนล่างน้อยเพราะว่าอะไรครับเพราะเพราะว่าพื้นที่หน้าตัดมันเยอะนะครับแต่ว่าท่อนบนเนี่ยเป็นไงครับท่อนบนก็รับความเค้นเยอะหน่อยเพราะว่าพื้นที่หน้าตัดมันน้อยนะครับแต่จะเห็นว่าแรงเนี่ยเป็นไงครับแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยเบ่งเท่ากันก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เค เป็นแรงกดนะครับทุก element รับแรงกดเท่ากันหมดเลยก็มันไม่มี load ภายนอกกระทำนะครับมันเบ่งมันเบ่งแล้วมันไปไม่ได้โดนกำแพงกดนะครับเพราะนั้นไอการกดเนี่ยแรงกดมันก็เท่ากันทุก element แต่ว่าความเค้นต่างกันเพราะว่าพื้นที่หน้าตัดมันไม่เท่ากันนะครับ